เรื่องเล่าเช้านี้ 8:22 น.นะครับวันนี้มีแขกรับเชิญในห้องส่งนะฮะเราภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ
เป็นน้องๆค่ะเป็นน้องๆนักเรียนจาก5โรงเรียนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบานาจังหวัดปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
โอ้ยเสียง แจ๋วเลยเป็นร้อยเลยนะเนี่ย โอ้น่ารักมากยินดีต้อนรับนะครับตามสบายเลยนะฮะนั่งก็นั่งไม่ต้องยืนตลอดนั่งตามสบายเลย
<laughs> ค่ะ จ้ะ
อ่ะ นั่นไง
<laughs> เรียบร้อยน่ารัก
นักเรียนนั่ง อ้าว นี่ไงนี่ไง ใช่ไหม น่ารักไหม
<laughs> ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ
เอาละ มาดูต่างประเทศกันนะครับท่านผู้ชมฮะอ้าวน้องๆ มาดูวันนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะ วิดีโอกอริลลาจับตาเกินเคลื่อนไหวของหนอนผีเสื้ออย่างใจจดใจจ่อไปดูภาพกันซิว่าเป็นยังไง นะฮะ สวนสัตว์ในแคนาดานะครับ กอริลลามันจ้องนี่ฮะ
คือมันมองดูการเคลื่อนไหวของหนอนผีเสื้อที่อยู่ที่รั้วเนี่ยค่ะอย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะจริงๆแล้วถ้าเทียบน้ำหนักตัวเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าน้ำหนักนี่เป็นแสนเท่านะเทียบกับเจ้าหนอนตัวน้อยเนี่ยค่ะปรากฏว่ามันจ้องมองราวกับว่ามันจะกินเข้าไป คาดว่ามันจะสงสัยแล้วก็อยากจะรู้อยากจะเห็นว่าหนอนผีเสื้อตัวนี้เนี่ยเคลื่อนไหวยังไงค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูในภาพนะคะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยที่กอริลลาตัวหนึ่งถึงกับปัดหัวของเพื่อนออกเลยอ่ะคือดันหัวเพื่อนออกอ่ะอยากจะดูบ้างอยากจะเห็นว่าหนอนผีเสื้อเขาเคลื่อนไหวยังไงนี่ไงดันออกไปเลย
นี่ฮะ แต่มันก็ไม่ทำอะไรนะ
มันไม่ทำอะไรมันเหมือนจ้องดูการเคลื่อนไหวไม่กลัวนี่ไงนี่ไงขอดูหน่อย
แต่ก็ไม่ได้กลัว ไม่เหมือนน้องไบรท์
<laughs> หนูกลัวหนอน <laughs> นี่ไงนี่ดันหัวออกไปเลย
นี่พาเข้าไปหลบไปสิ
ตบไป
อย่าบัง
ขอดูหน่อยสิ
นั่นไง
นี่มากล้องใกล้ๆด้วย
หรือจะไปดู องค์กรเพื่อการกุศลในอังกฤษเผยภาพของเด็กวัย18 เดือนเล่นกับกอริลลาในสวนสัตว์อันนี้ต้องระวังนะฮะ แต่นี่เขาอยู่ในภายใต้การดูแล
น้องคนนี้อายุแค่ประมาณขวบเศษเท่านั้นเองนะคะกำลังเล่นอยู่กับกอริลลาสนุกสนานเลยกอริลลาเองก็ดูท่าทางจะรักหนูน้อยคนนี้เป็นอย่างมากเดี๋ยวมีช็อตที่กอดกันด้วยและเห็นว่าอุ้มกันด้วยนะคะถ่ายไว้ตั้งแต่19 ปีที่แล้วแหมตอนนี้โตเป็นสาวแล้วสิหนูน้อยคนนี้ เป็นภาพในสวนสัตว์แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของอังกฤษนะคะตอนแรกคุณพ่อเนี่ยไม่อยากจะเอามาเผยแพร่เท่าไหร่กลัวว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ล่าสุดก็เอาออกมาเผยแพร่นะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับข้อพิพาทระหว่างจีนกับญี่ปุ่นแย่งเกาะเตียวหยูที่จีนเรียกหรือเซนซากุที่ญี่ปุ่นเรียกยังไม่จบนะฮะกระทรวงต่างประเทศจีนแถลงประณามญี่ปุ่น ขณะที่ประชาชนชุมนุมประท้วงระลอกใหม่เมื่อวานนี้ในโอกาสครบรอบ 81 ปีกองทัพญี่ปุ่นบุกแมนจูเรีย กระทรวงต่างประเทศจีนออกแถลงประณามญี่ปุ่นหลังจากญี่ปุ่นเข้าซื้อเกาะเตียวหยูจากเอกชนญี่ปุ่นโดยจีนระบุว่าผิดมหันต์และขอให้ญี่ปุ่นแก้ไขตัวเองหยุดการลุกรานเกาะนี้ซึ่งถือว่าอยู่ในพื้นที่ของจีน โดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนบอกว่าจีนจะไม่ตกเป็นเหยื่อให้กับความเจ้าเล่ห์ของญี่ปุ่น
เมื่อวานนี้ครบรอบ 81 ปีที่กองทัพญี่ปุ่นบุกรุกจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะคะ ทางชาวชนจีนเนี่ยก็เลยรวมตัวกันประท้วงกันอีกครั้งหนึ่ง ก็บอกว่าไม่เคยลืมเหตุการณ์ในอดีตเลยค่ะ
นะฮะ การประท้วงมีขึ้นหน้าสถานทูตญี่ปุ่นในโตเกียวด้วยนะฮะชาวจีนนับพันคนตะโกนต่อต้านญี่ปุ่นและเรียกร้องให้ชาวจีนออกมาบอยคอตสินค้าญี่ปุ่น บางรายเผาธงชาติญี่ปุ่นด้วยปาแอปเปิล ขวดน้ำไข่เข้าใส่สถานทูตนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นในจีนนะฮะน้องไบรท์ฮะ
ใช่ค่ะ
ทางการจีนเนี่ยนะครับล่าสุดยังไม่สามารถรายงานยืนยันยังไม่สามารถยืนยันรายงานของวิทยุจีนก่อนหน้านี้ ที่ระบุว่ามีเรือประมงพันลำเดินหน้ามุ่งหน้าสู่น่านน้ำใกล้หมู่เกาะเตียวอยู่ แต่ก็ตึงเครียดแล้วครับท่านผู้ชมฮะ เกาะเตียวหยูเนี่ยอยู่กั้นกลางระหว่างร่องน้ำไต้หวันและร่องน้ำคูโรชิโอซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรทางทะเลมีปลาเยอะ ซึ่งชาวจีนหาปลาบริเวณนี้มากว่า 1,000 ปี หน่วยสังเกตการยามฝั่งญี่ปุ่นรายงานแต่เฉพาะว่ามีเรือลาดตระเวนของจีน3ลำจาก12ลำแล่นเข้าไปในน่านน้ำญี่ปุ่นอ้างกรรมสิทธิ์การครอบครองรอบหมู่เกาะเมื่อบ่ายวันนี้1ชั่วโมงแล้วกลับออกไป นะฮะ ตึงเครียดครับ ส่วนการประท้วงสหรัฐนะครับในเมืองไทยเมื่อวานนี้ก็ไปรวมตัวกันหน้าสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยด้วยน้องไบร์ท
ใช่ ใช่ค่ะช่วงประมาณสักบ่าย 2 โมงเนี่ยนะคะทำให้ทางสถานทูตเองก็ปิดทำการไปค่ะทางคุณไซยิดสุไลมานฮูโซนีผู้นำกลุ่มชีอะแห่งประเทศไทยพร้อมเครือข่ายก็รวมตัวกันไปฝนก็ตกลงมาประมาณสัก400กว่าคนนะคะก็ถือป้ายแล้วก็เรียกร้องให้สหรัฐออกมารับผิดชอบต่อการกระทำของนายแซมบาไซที่ผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาค่ะเห็นว่าวันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่จะไปรวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือผ่านสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาประจำเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ครับ นะ
ค่ะ
ส่วนในต่างประเทศนะฮะกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะเรียกร้องให้มุสลิมไล่ล่าสังหารนักการทูตสหรัฐ ขณะที่การประท้วงเรื่องนี้ลุกลามออกไปในหลายประเทศ เครือข่ายอัลกออิดะระบุนะฮะร้องให้มุสลิมเดินหน้าประท้วงสหรัฐต่อไปและถึงขนาดเรียกร้องให้ไล่ล่านักการทูตสหรัฐ ในแถลงการของเครือข่ายอัลกออิดะระบุยกย่องการสังหารทูตสหรัฐที่เพิ่งเสียชีวิตจากการยิงจรวด RPG เข้าไปในสถานกงสุลในเบงกาซีของลิเบีย อัลกออิดะยังประณามสหรัฐว่าหลอกลวงพี่น้องมุสลิมมานานกว่า 10 ปี ทั้งที่สงครามของสหรัฐนั้นไม่ใช่สงครามต่อต้านการก่อการร้ายแต่เป็นการต่อต้านศาสนาของพวกเขา เรียกร้องให้ชาวมุสลิมนั้นดึงธงชาติสหรัฐลงจากสถานทูตทุกประเทศและก็เรียกร้องให้เผาธงชาตินะฮะ ขณะที่การประท้วงภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งเราคงไม่บอกรายละเอียดลุกลามไปในหลายประเทศ อย่างปากีสถานอินโดนีเซียมีการประทะกับตำรวจปราบจราจรอย่างรุนแรง ที่หนักสุดจะเป็นที่คาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานนะฮะมีการก่อการร้ายโจมตีด้วย วิธี คาร์บอมถล่มมินิบัส บรรทุกเจ้าหน้าที่การบินของแอฟริกาใต้มาเต็มคันมีคนตาย 12 คน กลุ่มผู้อยู่เบื้องหลังออกมาอ้างว่าเป็นการล้างแค้นต่อหนังหมิ่นศาสนาเรื่องนี้ ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยน้องไบร์ท
ก็ดุเดือดเหมือนกันที่หน้าสถานทูตสหรัฐในกรุงจาการ์ตาค่ะก็มีการปาหินปาระเบิดขวดเผายางรถยนต์นะคะมีตำรวจได้รับบาดเจ็บ12นาย
ผู้ประท้วงเผารูปบารักโอบามาผู้นำสหรัฐนะฮะ อินโดนีเซียความจริงเป็นประเทศที่บารักโอบามาเคยใช้ชีวิตอยู่ในสมัยเป็นเด็กด้วย และความจริงเนี่ยค่อนข้างนิยมบารักโอบามาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ส่วนปากีสถานการประท้วงลุกลามไปยังการาจีทางตอนใต้ของประเทศแล้วนะฮะ
หลายร้อยคนเดินขบวนกันตามท้องถนนนะคะแล้วก็ถือป้ายประนามค่ะ
อินเดีย ที่ศรีนากาเมืองเอกของแคชเมียร์ในอินเดียผู้ประท้วงก็รวมตัวกันต่อต้านสหรัฐเผาธงชาติ
เผาธงชาติสหรัฐเผาหุ่นจำลองประธานาธิบดีโอบามาด้วยค่ะ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมีการประท้วงหนังหมิ่นศาสนาเรื่องนี้ มีคนเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องแล้วถึง28ศพ ในหลายประเทศด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมฮะเราปิดท้ายช่วงนี้นะครับด้วยภาพน่ากลัวนิดหนึ่งนะฮะ น่ากลัวหน่อย เว็บไซต์ LiveLeak เปิดเผยคลิป ครูฝึกจระเข้ในแอฟริกาตะวันออกเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาลงไปในบ่อจระเข้
เนี่ยเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อ 20 สิงหาเองนะคะคุณผู้ชมจะเห็นค่ะเกิดขึ้นที่ทะเลสาบยามาซูครูที่เมืองไอวอรี่โคสต์ทางแอฟริกาตะวันตกค่ะครูฝึกจระเข้คนนี้อายุ 70 ปีแล้วนะคะฝึกจระเข้มา 30 ปีแล้วเนี่ยจังหวะที่เขาข้ามเจ้าตัวใหญ่เนี่ยปรากฏว่าเขาล้มลงไปแล้วมันก็เลยหันกลับมางับแล้วอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็รุมถึงจากนั้นก็ลากครูฝึกลงไปในน้ำเลยค่ะ ท่ามกลางเสียงร้องของผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าเขาเสียชีวิตแน่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครช่วยเขาได้ทันนะคะ เขาฝึกจระเข้มานานกว่า 30 ปีแล้วแล้วก็เป็นคนดูแลจระเข้ที่ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยนะคะและนักท่องเที่ยวก็เหมือนบันทึกภาพอยู่เนี่ยนะคะ จังหวะที่เขาก้าวข้ามเดี๋ยวถ้าภาพจะกลับมาอีกทีนึงเนี่ย
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
จระเข้หันมาแล้วก็งับที่เขาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองแต่อีกตัวหนึ่งมันขึ้นมาจากน้ำเนี่ย
ช่วยกันสองตัว
จากนั้นก็รุมถึงแล้วก็ลากลงไปในน้ำเลยนะคะ
คำโบราณของไทยบางทียังใช้ได้อยู่นะฮะหมองูตายเพราะงู เรื่องเล่าเช้านี้ 8:30 น.เดี๋ยวกลับมาครับ